Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Christian Dior นะครับ ซึ่งก็คือนะครับ Dior Homme Intense EDP นะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทดลองแล้วเนี่ยพบว่านะครับกลิ่นมีความเหมือนกับตัว Valentino Uomo Intense มากๆเลยนะ ก็เป็นกลิ่นที่แทบจะแบบว่าเหมือนกับทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ ทั้งเรื่องของตัวเนื้อกลิ่นนะครับ แล้วก็ความคงทนนะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณพอๆกันด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่เล็งกลิ่นประมาณเดียวกับ Valentino Uomo Intense นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหน เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน คือชอบกลิ่นมากนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะ ก็ลองลองไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งมาเจอตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยออกมาก่อนนะ แล้วก็คือเหมือนลองมานานแล้ว แล้วก็เหมือนจะลืมกลิ่นไปแล้ว ก็เลยไม่รู้นะว่ากลิ่นมันคล้ายกันขนาดนี้นะครับ พอได้ตัวอย่างมาทดลองเนี่ย2ตัวนะครับ ก็คือแบบเป็น Dior Homme Intense EDP กับตัว Valentino Uomo Intense เนี่ย พอเทียบกันจริงๆ แล้วพบว่ามันเหมือนกันมากๆเลยครับ เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการเปรียบเทียบว่าเขาเหมือนกันขนาดไหนเนี่ย เราอยากให้ไปดูในเรื่องของรายละเอียดของ Dior Homme Intense EDP ก่อนครับ Dior Homme Intense EDP นะครับออกวางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยในปี 2007 นะ แล้วก็มีการ reformula นะครับในปี 2011 นะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับที่ได้แบ่งขายมาเนี่ยเราเช็ค batch code แล้วนะครับ ก็ทางร้านเขาแชร์ไว้ให้นะครับ เป็น batch ปี 2019 นะครับ ซึ่งก็คือสูตร reformula 2011 นั่นเองนะครับ วางจำหน่ายนะครับในรูปแบบของ EDP นะครับในขนาด 50 ml 100 ml แล้วก็ 150 ml ครับ โดย Perfumer นะครับก็คือคุณ François Demachy นะ ก็มีคอนเซปต์เป็น Woody Floral Musk for Men นะครับ Top Note นะครับเปิดมาด้วย Lavender นะครับ แล้วก็ Middle Note เนี่ยเป็น Iris Ambrette นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Marshmallow นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Ambrette มากกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยเรียกว่า Marshmallow เท่าไหร่นะที่เคยเห็นเคยได้ยินนะครับ แล้วก็ Pear นะครับ Base Note นะครับเป็น Vetiver นะครับ แล้วก็ Virginia Cedar ครับ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะฮะ กลิ่นเปิดนะครับ เราจะได้กลิ่น ลาเวนเดอร์นะค่อนข้างชัดนะครับ ออกมาก่อนเลยตามมาด้วยไอริสนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับหนังแห้งๆอ่ะออกมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีความหวานเบาๆที่ผิวนะ กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ออกทึบนะครับ แล้วก็ดูแบบ แต่มันเป็นความทึบที่แบบมีความงดงามคือมันเป็นความทึบที่ดูหรูแล้วก็ดูดมสบายเนาะก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดมง่ายนะครับตัวนี้ไม่ได้ดมยากแต่อย่างใดอาจจะมีความแบบเหมือนจะฉุนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันแป๊บเดียวประมาณ2วิก็หายแล้ว สำหรับกลิ่นฉุนๆนะครับกลิ่นผ่านไปสักพักนะครับเราจะรู้สึกถึงกลิ่นของไอริสนะแล้วก็จะมีกลิ่นหวานเบาๆนะครับออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลองมาเทียบกับ Valentino ดูจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราลองมาเปิด Valentino ดีกว่า Valentino Uomo Intense นะครับข้างนี้นะเปิดมา กลิ่นเนี่ย ถ้าดมเทียบกันเนี่ย คือเหมือนกันเลยครับคือออกมาเป็นกลิ่นแบบไอริสนะแต่ว่าตัว Valentino เนี่ยเขาจะแบบว่า มีกลิ่นที่เปิดค่อนข้างหวานกว่านะครับเนื่องจากว่าเขามีวานิลากับ tonka bean เนาะส่วนตัวของ Dior Homme Intense เนี่ยเขาจะเป็นลูกแพรเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดฉีดพร้อมๆกันแล้วแบบดมสลับไปสลับมาเนี่ยจะพบว่ากลิ่นมันเหมือนกันมากเลยนะครับคือเหมือนกับเป็นกลิ่นเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดเล็กน้อยนะเรื่องของความหวานบนผิวนิดนึงนะครับที่มันดูแบบจะแตกต่างกันนะครับกลิ่นพอ stable แล้วนะครับของตัว Dior Homme Intense เนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับหนังนิดๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่มีหนังนะแต่ Valentino มีหนังแต่กลับเป็นว่า2กลิ่นเนี้ยกลับให้ความรู้สึกถึงหนังได้เหมือนกันนะซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะครับมีความหวานเบาๆแล้วก็มีไอเย็นๆนะครับซึ่งเป็นไอเย็นๆเนี่ยของเนื้อไม้ซึ่งไม่ได้มี patchouli นะตัวนี้นะครับแล้วก็จะออกแบบ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความ dark นะแต่ว่ามีความแบบสบายอะนะบุคลิกนะครับของ Dior Homme Intense เนี่ยจะออกเป็นแนวผู้ชายที่มีหลักการมีความภูมิฐานมีเสน่ห์แบบเนียบๆนะคือกลิ่นจะมีความเซ็กซี่นะครับในตัวนิดหนึ่งนะคือมันจะออกแนวแบบ เป็นกลิ่นที่ให้ความเซ็กซี่นะแต่ว่ามันจะดูเป็นความเซ็กซี่แบบมีความเนียบ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีความภูมิฐานมีความแบบพูดน้อยๆมีความแบบดูจะเคร่งขรึมนิดหนึ่งนะแต่ว่ากลิ่นนะกลับดูแบบ ดมสบายอ่ะคือไม่ได้กลิ่นเคร่งขรึมที่ดูดมแล้วเครียดอ่ะนะ คือเป็นแนวแบบว่าสบายๆแต่ว่าดูขรึมๆนั่นแหละครับก็เหมาะกับผู้ชายที่บุคลิกค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยพูดสักหน่อยนะอาจจะดูขรึมนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะใช้เสริมบุคลิกในเรื่องของความภูมิฐานความเป็นหลักเป็นการความเป็นงานเป็นการหรือว่าความแบบดูน่าเชื่อถือขึ้นมาได้นะครับตัวนี้กลิ่นนะครับผ่านไปสักประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยจะพบว่าในร่มนะครับ Valentino Uomo Intense และตัว Dior Homme Intense เนี่ยจะกลิ่นเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคือจะค่อนข้างไม่มีความรู้สึกว่าจะแตกต่างกันเลยนะครับก็เป็นกลิ่นที่เป็นแนวแบบไอริสนะแล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็นแนวหนังๆหน่อยๆนะครับมีความเป็นไม้ๆแห้งๆแล้วก็จะมีความรู้สึกของกลิ่นลาเวนเดอร์ซึ่งตัวของ Dior เนี่ยเขาจะใช้ลาเวนเดอร์เป็น top note ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยพอดมจริงๆพอเทียบกันเนี่ยจะพบว่ากลิ่นของทาง Dior เนี่ยจะออกแนวเป็นกลิ่นออก เย็นๆสบายๆนะแต่ว่าตัวกลิ่นของ Valentino เนี่ยเขาจะมีความอวนๆนิดหนึ่งนะคือกลิ่นมันจะมีความแบบ อบอวลขึ้นมานิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ต่างกันมากครับถ้าเกิดว่าดมแยกกันก็ไม่รู้ว่าจะแยกกันออกไหมอ่ะจุดสังเกตอีกอย่างนะครับคือกลิ่นเวลาออกแดดมีความแตกต่างกันมากครับ Dior Homme Intense เนี่ยเวลาออกแดดนะครับกลิ่นจะออกเป็นกลิ่นเย็นของเนื้อไม้นะแล้วก็จะมีลาเวนเดอร์แล้วก็ไอริสซึ่งออกมาค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่ามันจะหนักไปในทางลาเวนเดอร์แล้วก็ไม้เนาะกลิ่นจะออกหวานนะแต่ว่าจะมีความเย็นใสนะครับสะอาดแต่กลิ่นของ Valentino เนี่ยครับเวลาที่ออกแดดเนี่ยมันจะให้กลิ่นไอริสนำมาแรงมากเลยแล้วมันก็จะแบบออกแนวเป็นแบบเหมือนลิปสติกแบบหน่อยๆอ่ะพลาสติกนิดๆคือมันจะกลิ่นออกแนวอบอวลอบอวลนะครับแล้วก็ความเย็นเนี่ยมันจะไม่สบายเท่าตัว Dior นะแต่กลิ่นในร่มเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับมันจะต่างกันแค่การออกแดดแต่จริงๆแล้ว2กลิ่นนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับการออกแดดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆนะ Dior น่าจะเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากกว่าเนื่องจากว่ากลิ่นพอมันเจอความร้อนเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เย็นแล้วก็สบายกว่านะครับสดชื่นดูสะอาดกว่าแต่กลิ่นของ Valentino กลับเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นไอริสเนี่ยมันก็เลยดูแบบว่า ไม่ค่อยจะเหมาะกับอากาศที่มันจะร้อนๆสักเท่าไหร่นะครับ performance นะครับอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับโดยชั่วโมงที่ 4 เนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างชัดนะคือจะเป็นกลิ่นที่เป็นแนวแบบเป็นไอริสเป็นไม้นะครับเป็นลักษณะกลิ่นที่ออกแนวเข้มๆนิดนึงแล้วก็จะมีความหวานเบาๆเนาะของลูกแพรนะครับบนผิวแล้วก็มีความเซ็กซี่มากๆนะในช่วงนี้ในกลิ่นค่อนข้างคมเลยนะครับสำหรับ Dior Homme Intense นะแต่พอชั่วโมงที่ 5 ที่ 6 เนี่ยเราจะพบว่าความแตกต่างมันจะเริ่มมีแล้วครับคือตัว Dior Homme Intense เนี่ยกลิ่นจะยังคมชัดอยู่แต่ว่ากลิ่นของตัว Valentino เนี่ยกลิ่นมันจะออกเบานะครับแล้วก็จะออกไปในทางไอริสมากขึ้นซึ่งมันก็จะเหมือนกับเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ให้ความสดชื่นมากมายนักในช่วงชั่วโมงที่ 6 ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลิ่นติดผิวอยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมง แล้วก็ทิ้งกลิ่นด้วย2ตัวนี้ทิ้งกลิ่นเหมือนกันครับคือสามารถมีกลิ่นติดผิวได้ไปเรื่อยๆนะนานกว่า 8 ชั่วโมงเอฟเฟกต์ต่อความเปียกชื้นแล้วก็เหงื่อเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นของ Dior เนี่ยพอเจอความเปียกชื้นนะครับกลิ่นมันจะออกเป็นแนวหวานสดใส สะอาดออกมาเลยนะแต่พอ Valentino ในกลิ่นมันกลับกลายเป็นกลิ่นที่ออกไม้ๆทึบๆมาแป้งๆหน่อยๆแล้วก็จะมีกลิ่นแบบ สไตล์ที่เป็นไอริสอวนๆหน่อยๆอ่ะคือมันจะเป็นกลิ่นคนละแนวไปเลยนะพูดถึง มันก็มีความแตกต่างกันพอกลิ่นไปแบบนานๆแล้วนะครับทีนี้นี่เราพูดว่ามันเหมือนกันขนาดนี้เนี่ยจะบอกว่า Dior ไปลอก Valentino มาก็ไม่เชิงนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยDior เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปี 2011 เนอะสำหรับแบบนี้เนาะ ส่วน Valentino เนี่ยเขาทำมาปี 2016 เนอะซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า 2 แบรนด์เนี้ยเขาไม่ได้อยากจะลอกกันนะ เพียงแต่ว่าพอมันผสมกันมาแล้วเนี่ย มันดันมาเหมือนกันไงเพราะว่าตัวความหวานเองนะครับ ก็เป็น step คล้ายๆกันเนาะสังเกตอะโน้ตของ Valentino กับโน้ตของ Dior เนี่ยเขาไม่เหมือนกันเลยนะ แต่ว่ามันทำไมมันถึงออกมาได้เหมือนกันขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ ราคานะครับของ Dior Homme Intense นั้น 100 ml อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ประมาณนี้ 4,000 ปลายๆนะครับถึง 5,000 ใน 100 ml นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ประมาณ 2,000 กว่าๆเนาะก็เป็น 2,000 กลางๆนะครับ ในราคากล่องซีลที่ขายตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ถึง 3,000 กว่าๆถึง 4,000 ก็พอหาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคากล่อง tester เนี่ยน่าจะ drop ลงไปได้ถึงประมาณพันปลายๆนะ1,800 1,900ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Dior Homme Intense EDP นะ แต่ก็จะหายากนิดนึงแหละ ส่วนใหญ่จะเป็น Dior Homme EDT มากกว่า ซึ่งพบกันในท้องตลาดนะครับ ก็กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกลิ่นสไตล์นี้เนี่ยในตลาดถึงมีค่อนข้างน้อยนะ หรืออาจจะขายไม่ดีหรือเปล่าอะไรยังไง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบกลิ่นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ คือมันจะมีความลึกกว่านะครับ ความแบบ dark ความรู้สึกแบบ ถึงแม้มันจะดูเคร่งขรึมไปหน่อยแต่กลิ่นของเขาเนี่ยดมสบาย แล้วก็ให้ความแบบแมนแมนนะคือมันเป็นความแมนที่ดูหรูหราไปในตัวเองนะครับ ก็เลยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะรู้สึกชอบกับกลิ่นนี้นะ ดมสบายแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบกลิ่นไอริสด้วยครับ ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเอียงๆไปในทางน้ำหอมกลิ่นสไตล์นี้มากนะครับ เปรียบเทียบกันมาขนาดนี้นะครับ 2 ตัวนี้เลือกตัวไหนดีนะ ผมมองว่าสำหรับ Dior Homme Intense EDP และ Valentino Uomo Intense EDP เนี่ย เราสามารถเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะบอกว่าตัว Valentino Uomo Intense เนี่ยเขาจะไม่นำเข้ามาไง คือในช็อปของ Valentino เองก็ไม่มีลิขสิทธิ์ในการขายอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหา Valentino Uomo Intense ในประเทศไทยมันจึงหายากมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบกลิ่นประมาณนี้นะ ผมแนะนำว่าไปใช้ Dior Homme Intense EDP ได้เลยนะครับ ก็กลิ่นเหมาะกับประเทศไทยมากกว่าด้วย โดยเฉพาะการออกแดดเนาะ คือจะมีความแบบสดชื่นมากกว่านะครับ เวลาออกแดด ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะเลือกใช้กลิ่นสไตล์เนี้ยตัวไหนก็ได้ ตัวนี้เนี่ยไม่เชียร์ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่าเสมอกันเลยแล้วกันครับสำหรับเรื่อง scent เรื่องกลิ่น เรื่องของความคงทน มันเท่าๆกันนะครับ เพียงแต่อาจจะแบบช่วงชั่วโมงท้ายๆในตัว Valentino อาจจะดมยากไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะออกไปในทางอบอวลไม่ได้ออกไปในทางเย็นๆไงแต่ Dior เนี่ยจะออกไปในทางเย็นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ แต่ด้วยการใช้งานซึ่งมันเหมาะกับออฟฟิศอยู่แล้วเนี่ย มันเหมาะกับที่ที่อากาศเย็นๆอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า 2 กลิ่นนี้สามารถใช้งานแทนกันได้เลยนะครับ ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ กลิ่นในที่เย็นๆเนี่ยไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใครเคยใช้นะครับ Dior Homme Intense EDP หรือเปล่านะ หรือว่าเคยใช้ Valentino Uomo Intense หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ 2 ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แชร์กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงเนาะ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้นะครับ ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็กด Subscribe ไว้ด้วยเนอะ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับสำหรับใครที่ชอบอ่านนะครับ สามารถไปติดตามอ่านได้ใน InScents Blog นะครับ ซึ่งก็จะพยายามอัพเป็นเนื้อหาแบบอ่านง่ายๆนะครับ เอาไว้ให้อ่านกันนะครับ แล้วก็ติดตามกันผ่าน Facebook และ Instagram InScentsTH นะครับ ก็สามารถไปพูดคุยนะครับ ไปถามปัญหากันได้นะครับ อยากรู้อะไรก็ถามได้นะครับ อยากให้รีวิวน้ำหอมตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป หรือฝากไว้ในแฟนเพจหรือว่า Instagram ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Love me right. Someone's gonna love me right.